ท้ายค่ำคืนนี้ของเราจ้า ทาแป้งรอทาแป้งรอ ร้องเป็นไหมร้องเป็นไหมร้องเป็นไหม กล่อมเพื่อนร้ายกล่อมใจชาวทุ่ง ใครสร้างเมืองฟ้า การพูดการจาไม่กล้าแค่เพราะหน้าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมาเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ เปิดหลังครัวเขาจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจ เข้ามาน้องจะทาแป้ง ลูกป้าแจงมานี่แล้วมาเต้นด้วยกัน เรไร กล่อมเพื่อนร้ายกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ่งกรูคอควายบอกมาบ้านนา แอบจากไป ไม่ห้องไฟอยากสร้างเมืองฟ้า การพูดการจาก็กล้าแก่เพราะหน้าแท้ของเรา จะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า ยอมเกลียดคนเมาและเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากรู้ตัวเปิดหลังครัวเขาจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะท้าแม่ ขอบคุณมากนะคะวันนี้ทุกๆคนเลยขอให้มีความสุข ขอให้มีแต่เงินทองไหลมาเทมา พรทุกข้อ ที่อวยพรให้กัน ขอให้ย้อนกลับไปหาพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านเลยนะคะ
ปรบมือดังๆให้กับน้องต้นข้าวแล้วก็เดอะแก๊งของเขาครับผม
ขอบคุณจ้า ค่ะ
วันนี้มีจากสยามซูชิ
จ้า
นะครับผมจากรอสแอนเจลิสพี่ลืมให้
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะ
นะครับนำทีมโดยของเสี่ยมเสี่ยหมู
ค่ะ
นะครับผมนี่ได้ข่าวว่าอยู่ในนี้ด้วยแหละนะครับผมมอบให้
โอ้ขอบคุณมากนะคะ
นะครับ
เพิ่งเคยเห็น ครั้งแรกเลย
ทุกท่านที่เคารพครับวันนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกับน้องต้นข้าวในวันเกิดปีนี้ขอบคุณนะครับทุกท่านที่มาให้กำลังใจขอบคุณสำหรับพี่ๆน้องๆพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับวันนี้เดินทางกลับบ้านก็ขอให้กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยเงินทองรักต้นข้าวให้มากๆแล้วก็รักแบบนี้ไปนานๆขอให้มีความสุขกับเสียงเพลงบทเพลงลูกทุ่งฝากน้องๆทุกคนณตรงนี้ไว้ด้วยฝากน้อง
ค่ะ จ้ะ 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 สำหรับวันนี้
น้องต้นข้าว
สุปรียาและน้องๆน้องพี
น้องที น้องเกรซ
จ้ะ
น้องน้ำหอม
ครับขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
กลับบ้านปลอดภัย
โชคดีทุกคนครับ
โชคดีจ้า
เดี๋ยวสนุกกันต่อสักแป๊บหนึ่งนะครับสักช่วงหนึ่งแล้วกันมอบให้กับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่าน ว่าไงจ๊ะแม่